นี่คือเหรียญ หลวงพ่อแช่มนะครับ วัดฉลอง ครับ ตอนนี้ก็เป็นเหรียญภู ไปที่เมืองภูเก็ตเลยครับ วัดฉลองเมืองภูเก็ต ถ่ายทอดถ่ายทำหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่แบบ ปี 2497 ครับ เป็น 2497 ครับ หลวงพ่อแช่มผมก็รู้สึกว่าจะเคยถ่ายทำไปแล้วเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญแบบปี 2497 เหมือนกัน ครับ หลวงพ่อแช่มวัด ฉลองภูเก็ตนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์และลูกๆหลานๆและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและพวกเซียนๆทั้งหลายได้ศึกษากัน นี่ก็คือเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัด ฉลองภูเก็ตนะครับ ก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับ แท้เกียอะไรยังไงก็พิจารณาเองดูพระก็ให้ดูหน้าอย่างที่ผมว่านี่ก็เป็นเนื้อลักษณะเนื้อ ทองผสม เพราะฉะนั้นหรือว่าจัดเป็นเนื้อพวก พระยุคเก่านี้ส่วนมากจะเป็นเนื้อทองผสมหรือเนื้อนวะนะครับ เพราะว่ามีโลหะหลายอย่างมีทองหลวงทองแดงมีอะไร ถ้าจะพูดอย่างนู้นอย่างนี้เลยบางทีเราก็พูดไม่ได้ ผมว่าเนื้อทองผสมน่าจะเหมาะกว่าครับ มาถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน หลวงพ่อแช่มก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่เป็นเหรียญที่สองนะครับ ครูบาอาจารย์ผมมาถ่ายทำให้ได้ดูนี่เป็นเหรียญที่สอง ปีพ.ศ. 2497 นะครับ ปี 2497 หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ภูเก็ตนะครับ ลงไปทางใต้ เมื่อกี้ไปอีสานมาแล้วครับ ตอนนี้ก็มาลองดูทางใต้ดูครับ ภูเก็ตนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ผมสุรัตนะหรือสุภาพคำทองจักรคนนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ให้ได้ดูได้ศึกษากัน ครับ จากศูนย์พระ ARL ของผมครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองนะครับ ผมจะมีอยู่สองเหรียญผมเป็นเหรียญหูในตัวครับ เป็นเหรียญหูในตัวให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน แล้วก็ ดูพระทุกท่านก็หลายๆอาจารย์หลายๆแบบเซียนก็พูดมักจะให้ดูหน้า ดูว่าเบอร์ไม่เบอร์อะไรก็แล้วแต่ ครับ เพราะฉะนั้นเหรียญถ้าหากว่าเหรียญเป็นเหรียญก๊อปส่วนมากจะมีลักษณะเพี้ยนนะครับ บางทีผมดูว่ามีลักษณะเพี้ยน แต่ถ้าเหรียญไม่ก๊อปนี่มักจะดูเป็นเหรียญที่คม แล้วก็ไม่มีบูดมีเบี้ยวอะไรหลายๆอย่าง เพราะเหรียญก๊อปในสมมติจะมีบูดมีเบี้ยว ไม่ว่า อะไรต่างๆความคมชัดก็จะน้อยกว่าเหรียญ ที่แบบ แท้อะไรเงี้ย แล้วโดยเฉพาะเนื้อพระต้องถึงอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะเนื้อพระ แบบ แท้อะไรส่วนมากจะมีทองถ้ามีเม็ดทองผสมอยู่แล้วก็มักจะแท้ทุกองค์ครับ เพราะผมเล่นพระมาผมจับพระมาก็ส่วนมากก็เน้นไปที่จุดนี้ ยุคที่พวกผมเป็น เซียนเดินข้างถนนอยู่ประจำสมัยผมยังแข็งแรงอยู่ผมก็จับมาที่จุดนี้ ดูเห็นเนื้อพระมีทองผสมอยู่ไหมแล้วเม็ดเล็กเม็ดน้อยตามซอกตามอะไรหรือว่ามีอะไรแบบเม็ดใหญ่ๆอยู่บ้างอะไรก็ ยิ่งมั่นใจครับ จากศูนย์พระเครื่อง ARL นะครับ ผมสุภาพคำทองจักรเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ก็ให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาดู ครับนี่ก็คือหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองภูเก็ตครับถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ ก็เทกีอะไรยังไงให้ครูบาอาจารย์พระได้เนื้อต้องได้เนื้อต้องถึงนะครับเนื้อได้ในพระยุคต้นเนี่ย ส่วนมากแม้แต่พระยุคหลังๆก็ย่อมจะมีนะครับยุคแบบบางครั้งเราจะเห็นแค่ปีแบบ2หรือกว่าๆหรือว่าปี1กว่าๆหรือไม่แบบอันนี้ก็มักจะเห็นเม็ดโลหะทองผสมอยู่ มีแต่มีน้อยไม่เหมือนพระยุคต้น ครับ ก็ถ่ายทำให้ได้ดูจากศูนย์พระ ARL ผมสุภาพคำทองจักร ถ่ายทำให้ได้ดูกันก็ให้ ได้ พิจารณาในสิ่งที่ผมก็อยู่ในวงการพระมาก็ไม่น้อย แต่คนรู้จักก็คงไม่ค่อยมีเพราะเราเป็นแค่เซียนข้างถนน ตอกตอกตอกต่อยไปตาม บ้านเล็กบ้านใหญ่ตามป่าตามเขาตามไปกันทุกที่ครับ ตามภาษาเซียนข้างถนนนอนวัดนอนศาลากลางบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ สะสมพระมาก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วที่ผมถ่ายทำไปนี่ก็ ใน YouTube ก็600 กว่าคลิปเลยนะครับครูบาอาจารย์ ครับขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครับจากศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ